เออเบิ่งทอป่านินเออเบิ่งทอป่านินตัวแรกแหกมัน
บัวตัวเลย
ยกจนว่าคืน
ยกกินบ่ขึ้นเลย
เบ็ดฉันบ่ขมละได้สองตัวละก็ยังไขอยู่เพิ่นสิขึ้นมาถึงพี่ได้
โอ้นี่
โอ้ ตัวเดียวคุ้มตัวเดียวคุ้ม
เอามาแล้วครับมาแล้วไปลงปากกาไงต้น
ทีมงานสิบเบ็ดมาปะเนี่ย
หากก็ลง
กูน่ะหัวตะหลง
มันหลุดแม่นบ่คม
เด้
บอมซื้อมาใส่เนี่ยเครื่องนะบอม
ร้อยสาวอีเด้อยู่บ้านดงนี่เด้
มันมา
นี่เรานี่เนี่ยมวยโอ้มวยฉันเองว่าจะบ่คืน
ไปตัวใหญ่ นักตึงมันเลย
นักตึ้ง
เอาหมานแล้วหมานแล้ว
ลงไปด้วยเนาะปากกาไงอะในน้ำ
ยังบ่จืดคักสำนักนึงเนี่ย
เบ็ดไงวะเนี่ย
โอ้เห็นว่าเธอตัวใหญ่นี่
บ่ทันแล้ว
ก็เธอดวงใหญ่บ่เออต้องหันรุดตัวนึงเนาะบ่มันน่ะ แง่ลงหันเอารุดตัวนึง
เอาบ่เมื่อเนาะที่เขากับประกวดอันมือที่ว่า นั่นเพิ่นคือว่าบ่ให้ซิดนะ
ร้อนร้อนโอ้บ่ร้อน ไปแล้วไปแล้วโอ้
อย่ามาสิทางนี้
ไปได้แล้วมันกิน
แล้ว
เอาแม่คุบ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 
เบ็ดบ่ขมอีหลีมือเนี่ย
นั่นเอาเบ็ดน้อยอยู่เนี่ย
เบ็ดสนาบ่ขมอีหลีหมู
ไปเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดวง
ตลอดเลยสามตัวเลยคุบฐานซื้อย้อนมา ซิดแฮะ แต่ล้ำบ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มัน
เอาหลุดอีกแล้วเห็นปะ
นั่นเฮีย มันครับมันแล้วมันแล้ว
ถอดดีอยู่แต่ว่าบ่ติดเนี่ยเบ็ดเนี่ย
ได้บ่ล่ะ เก่งเธอบอกว่าฉันจะบอกให้เธอตั้งกล้องไว้โลดจังว่า
เอออยู่ดีวะนี่ ดึงดึงไปกันกินไว้ เอ้ปากกาเนี่ยโอ้ถึงมองอีเดีย
น้อยกับปิ้งเติมกันหรือเก้าละ
ลงกิน
เอากุ้งมากุ้งมา
ไปครับพี่น้องเบิ่งนี่ ปวมนี่ ไปละไปละ ไปละไปละไปละ ดึกร้อน ดีไปดีไปดีละดีเลย
ว่าแล้ว ว่าแล้วกินแปลกๆปลาคาบของไง
แม่นี่
เมียนเด้อเนี่ย
แม่นเพิ่นอีกดิน ครับของ
เห็นไหม
เป็นมุมไหม
ของจังมาเอ้ยเอ้ยพอได้ติดเบ็ดดิติดเงี้ย
เอา
เบิ้งสิเอาอยู่ ลองมาติดฉันหลายๆเอาไหมฉันจะไปทอดกรอบแล้วล่ะ
ลงเป็นลิฟ ลิฟนั่น
เอาโอ้ได้เป็น10มาเอา มาพี่น้องมาเอาปลากับของ
ลงอีกแล้ว หมูหนึ่งหมูหนึ่ง
ปลากับของไงปลากับของไง มากแท้ ลองเอาเงี้ยขี้เกียจลงไปแห้งมากปะเนี่ย ห่วย <laughs> มาสิดเบ็ดปลาคาบของพี่น้องมึงดู
อยู่ดีไร
ดูดีกระดอกกระเดี่ยเอากินหมดวันนี้ล่ะ
ตามเงี้ยไปเรื่อยๆครับหมันอยู่
หมานเยอะหมานเยอะ
มันหลายตัวอยู่จ้ะสองตัวพุ่นสี่ก็
โอ้ก็อยากได้ปากกาพุ่นละ
รีบปอด
ดูพี่น้อง โอ้ยหมวยมาตึกปากครับของซอยก่อนเนี่ย
<laughs> กินเอากินเอา
กินเอากินเอา
สงสัยง่ายๆป่ะ ไม่
ง่ายก็ได้แบบนี้นะ
มันเป็นมันรีบเว้ย แม่นอีกเนี่ย ครับขวางเนี่ยสิ รีบปอด เบิด
ดีพี่น้องงามคักเอาไว้ได้เถอะ
โอ้ตัวงาม
ได้ถึงประสูติได้ถึงยกสะดุ้งค่ะ
โอ้หวานตัวน่ะ
ได้แล้วก็ได้แล้ว
มาเดี๋ยวเอาของลงไปให้
ของมาไอ้แน่ ปลาสะดุ้ง
ปลาเบ็ด
ปลาเบ็ด
เอ้ยอยู่นี่ปลาเหลืองดีเนาะ
ปลางามงามจ้ะปลาสะดุ้งก็ได้สองเลยเด้อ
แต่ตัวนี้ใหญ่เบิ่งนั่นน่ะ เบิ่งตัวใหญ่ด้วยน่ะ เบิ่งในตัวใหญ่
ตัวนี้ได้สองเลยเด้อ
โอ
คุณน่ะ
้
งามกระดอมึงดู
ไป
มาแล้ว
โอ้ตัวงามตัวงาม
อ๋องามนี่เอ้ยเหลืองอุ้ยห้อยค่ะ ตรงนี้ปากกามันชุ่มนะ พี่น้องมึงดูคุณน่ะ
งามงามงามมานี่จะโดนแล้วก็แล้วเนาะ
สะดุ้งพร้อมผู้เด้อในบามซะนะ
นี่
ปลาสูตัวบักใหญ่นะเสียดายนี่
เอาทางนี้กับมัน มันกันครับ
สี่ข้าน้ำใส
ลงมีตัวนี้มีรถที่ตัว
คุณเออย่าง
นะ ทางนั้นได้อีกอ่ะ
กินดีจังเลย
ทางนั้นหมาน สองดัง ห้ามตัวนั้นนะครับห้ามโอ้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหพูดละเตรียมแข่งกันแล้วโอ้ โอ้งามนี่นะ
งามต่อกันเหมือน
นี่ตัวงามๆเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยตายจนจบตายจนจบปากกางาม นี่
งามจริง
มัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ๊ย
คุบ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 
ห่อกันดีแท้
โอ้โห
ห่อกันดีแท้พี่น้องดู
งาม
บอกแล้วบอกแล้ว จะได้10 กว่าแล้วเด้อกุ้งเน่าเก่าหนึ่งเขาอ่ะ
หมานอยู่
เนี่ยพี่น้องเนื้อกุ้งสด มื้อนี้บ่มีกุ้งสดก็เอากุ้งเน่า
รีบปอนไปเนาะเอาแม่เอาแม่อู้รีบปอนแล้วรีบปอนหมอนี่ถือผงแล้วถือผงแล้ว โอ้ยัง ดึงอู้
โตใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อย่าปากอย่าปาก ตอดมาตอดมา อู้ลิปปอดพุ่นน่ะ
ปอดคือกุ้งมด
มาเบิด อู้ร้อนร้อนร้อน
จมไปได้ดิตรง
รุดรุด
พี่น้องตรงงามๆน่ะนะบ่าว
รอรุ่นรอรุ่นอู้
เอาละ
ลิปปอดเลยน่ะ
ลองดูตัวได้ยังแล้ว
อู้
เมื่อกี้นั้นกระตึง
นี่ออกไปออกไปแต่ยังออกไปออกไปโอ้พูดน่ะ
ดังกู มันดังกูก็หูกูเนาะหางมันนี่น่ะ
ระวัง
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อเนี่ย
โอ
มันจำไปใกล้เขมิ้นมันตัว
้
โอ้งามเลยนะ
นี้นะ
งามดิน่ะ
งามเยอะ
ตัวๆเอาสิกระเดียนมา
งาม
เป็นตัวใหญ่คือกัน
เพิ่นเอาขี้เดือนมาสิ โจมรีบไปเลยเด้เด้เด้ต่อยแล้วต่อยแล้ว ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ใส่เหอะก่อน
ต่อยแล้วต่อยแล้ว รีบอีกแล้ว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 เจ้า คู่แข่งเบ็ดขาดคู่แข่งเบ็ดขาด
กูแข้งเบ็ดขาดยังไม่ได้ยกอยู่
โอ้มันอยู่นี่ เอาลงไปอีกครับลงไปอีก รีบไปแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว ต่อยแล้วต่อยแล้วตึ้มเรื่องยังไงยังไง มีอะไรอีกแล้วครับได้อีกแล้ว
รุ่นว่าได้พักท้องเด้อ แล้วถ้าจับดีๆ
กินดีกินดีกินดี เดิมไม้เดิม
ตุ้มอันเดียวดิอันเดียวดิ
ไม้เดิมไม้เดิมไม้เดิมตอนแล้วตอนแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไม้เดิมตอนแล้ว เลยมองแล้วก็บ่ไป เบิดยังไม่เบิด ยังไม่เบิดลงยังไม่เบิดลงละ ต่ออีกแล้ว ดิบดิบ ไปแล้ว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 เถอะไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วอันก่อน
ของสมันจม
เอาแล้ว
กลัวมันหาย
ดึงอู้ยร้อนร้อนร้อน
อู้ หลุดซ้ำ
เอารีบปอนแล้วโอ้ มาดูว่ะเถอะ
อยู่
รีบปอดไปนั่นน่ะ
มันเป็นมัน เบา
ว่าจะสั่นพด
แต่มันหนัก
ปลาตอนนั้นแบบต้องเป็นตัว
จะหย่อนจังไหนเธอ รีบปอดไปนั่นพุ่นน่ะ ต่อจะหย่อนรถดิเลยเราบ่ต่อรถ ดึง
อืม
ตัวใหญ่ดึงอยู่เมื่อคืน นั่นเห็นมัน ปลาขาวมันหรือปลากระแยงมันสิ
กันไหม
อาจจะเป็นปลากระเงี้ยก็ได้
กินอยู่นี่เป็นสิรีบๆไปเลย
อาจจะเป็นปลาคาบของ
แม่นอยู่บ่ดึงแฮะบ่นี่ ดึงได้ละดึงละ อู้ โอ้ แม่นแล้ว
เอากระทารถพอดี
นี่ โอ้
โอ้
โอ้ตัวนี้ตัวนี้โอ้
ตัวใหญ่ยุ่งไหม
ไอ้ต้นทางนี้ไอ้ต้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
เมื่อยุ่งเอาก้อนข่อยแล้วข่อยใส่กุ้งก้อน
ตัวนี้ถึงตัวนี้
ข่อยเก่งกับเจ้าอยู่
กินแล้ว กินแล้ว
อันหยุดหยุดหยุดสิซ้ำตอดเนาะต้องวูดวูด
เออ
เพราะว่าเขาอันความเขาหนัก
แม่น
วุดสิบ่วุดสิบ่วุดสิบ่
วูด วูดจังซี่แต่ว่าบ่กินเพิ่นว่ากินขี้กระเดียดแล้วดีกว่า
บ่รู้อีก โอ้ ร้อนดีแล้ว มันยิ้ม
อ๋อเก่งแท้
ร้อนดี ตัวนี้
เจอ
ใส่เนื้ออะไร แม่นรีบแล้ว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 ตัวนี้โอ้
ไอ้ดูบ้าคืนอีกแล้ว
ตัวบักไง ตัวบักไงเว้ย
ตัวใหญ่บุนะขึ้นเหนือน้ำแล้วนะ
โอ้ ดึงบ่ขึ้น
น่า
เสียดายด
จะได้เด้ตัวนี้ยังเอายากขันเกาะละดีราบดิเนี่ย
ิ งามครับตัวนี้
เนี่ยเห็นปะ
รีบแล้วนี่
ร้องถึงค่อยๆแล้วมันบ้านี่
ปลาบูบ่
ปุ๋ย
ว่ามันปากกา
ปากกาปากกาเห็นแล้วนะ
ปากกาเห็นตัวแล้ว
ปล่อยมัน
ไปแล้วต่ออีกแล้ว เอาแล้วนะดึงเลยดึงเลยดึงเลยเออเอาดิทำนี่ละ ตัวใหญ่มาเลย
ตัวซ้ำหนีบ่หลุด ตัวซ้ำหนีบ่มีหลุดพี่น้องเพราะว่าคอยบ่คอยก็เกินไปละ
โอ้มันเอามาแล้วมาแล้วกูแข็งมาแล้ว
ไผ
ตัวใหญ่นี่
ไผ
นี่
ที่หมาเนาะกินดีละ กินแต่เบ็ดดวงนั่นบ่
กินเบียดดวงนี้
เอาลงบ่กินก็ แต่ถึงแล้วเฮ็ดยาวบ่วะ
ยาว
โอ้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว เลยมองละ ตัวนี้โอ้โห นี่เราต้องเสียหนึ่งสี่เขาเทต้น โอ้
โอ้ยต้นหมาโดนหมาเกิดแต่ว่าได้ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้มัน
ง่ายมอง
ต้นปากกาใหญ่
แบบ ปากกางามนี่ มัน โอ้
โอ
มันดี้อ่ะ
หนังตามล่าจนได้อ่ะ
โอ้ยิ้มมาแต่ไกลเลยตัวนี้เลยอ่ะ ตั้งกันกับบ้านเขาอยู่บ่
โอ้ถ้าจานนั้นเป็นตัว
ปลาเขาแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ปากกาไงตัวกินเบ็ดทั้งหมด้
เด
โอ้โห
ได้สองตัวยุติสะดุ้งข่อยกันเลย
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ตัวนี้ไว้ต้นตอนละเลียนพี่บ่
ถอดของไอ้ต้นละแลนมาเข้าสะดุ้งสันมวย โดนๆมายกเทือก็ได้ยึดตัวสะดุ้งก็เลย เอามาดูค่ะ
ตอนแล้ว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  เบิ่งยึกครับเบิ่งช่องเบิ่งยึกเบิ่งยึก เอาแล้วเอาแล้วรีบปัดรีบรีบรีบปัดลูกปอตรงนี้ตรงนี้โอ้โห
อยู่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 โอ้โห
โอ้ตัวงามดีอ่ะ พูดอะไรกันไว้ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องตัวใหญ่ค่ะผู้ใด
พูดอ่ะ
เบิ่ง
มันหมานครับ
อยู่ตัวนี้โอ้เกือบไปอยู่อีกแล้วเนาะ
หมาน เกือบอยู่เกือบอยู่ โอ้ หมานหมาน
ได้สาวละ ปิ่งอิ่มแล้วนั่นนี่นะ โอ้สาวนั่นก็จะฮอดทางโค้งแล้ว
ถ้าพูดก็ได้ไหม
ของเรา ได้อีหลี โอ้ค่อยๆโอ้ยบามแบบเงี้ยมาแล้วเร็วป่ามันจะหนี
ทอครับพี่น้องง่ายทอ ต่อแล้ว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 โอ้นี่หยัง ใส่เจอผลงานเบิ่งหน่อย
พี่น้องมาเบิ่งผลงานเขา มาเล่นมืดมือมือเนี่ยค่ะสิเมื่อบ้านในงานน้ำเบิ่ง คุณเด้นะได้ปากกาพอปิ่งอยู่ด้วยค่ะพี่น้องเห็นตัวใหญ่บ้าเพียว ตัวใหญ่กูดอก ได้ประสูตรพร้อมโอ้อยากได้แม่ซะนี่สาวหมวยแล้วได้ตัวใหญ่ที่หาตัวอยู่ดิแต่ว่าของเขาในใหญ่สุดพุ่นพี่น้องดูพุ่น โอ้
งาม ประสูตรง่ายก็ได้ หมานอยู่
ถ้ามีทุกมือเขาก็ว่าใหญ่แล้วเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่นะเนี่ย แบบว่าเทียบกับตัวนี้ดูพี่น้องพุ่น โอ้โห ถ้าสมมติได้เบิ่งคักสมมตินี่เด้อแบบนี้หมูมันมาเทียบเราค่อยรู้สึกว่าตัวใหญ่ค่ะ
ตัวนอน
ตัวงามกักแน่
ผมจะเหมือนมีตัวงานนี่
เอาค่ะสำหรับคลิปนี้กับฝากก็มีเนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
เชิญครับพี่น้องนะคะ